สวัสดีค่ะนะคะปลาส้มตัวอย่างปลาส้มมาเลยค่ะ ปลาส้มนะคะมาหลายๆถุงนะเบิร์ต ปลาส้มจังหวัด ลพบุรีของดีลพบุรี นะคะ มาพี่ฟาดก่อนเลย นะคะ ขอใช้แยกใช้มือนะคะ กินแบบ อย่างเงี้ยเพราะปลาก้างมันเยอะ ปลาส้มเพิ่งทำนะคะถึงบ้านคุณแล้วกิ๊บเปรี้ยวพอดี สองตัวโล อันนี้มีขายไหมพี่ขอซื้ออันหนึ่ง
นี่ครับ
ไม่อยู่ครับ
เอาหยิบมาค่ะ ลอกมา อันนี้ปลาส้ม ปลาตะเพียนสองตัวโลสองร้อยห้าสิบบาท
นี่คือปลาส้มฟัก
นะคะ อันนี้ปลาส้มฟัก กินได้เลยเอาไปทอดก็ได้ เอาไปทอดก็ได้เอาไปทำอะไรก็ได้เอาไปนึ่งก็ได้แล้วแต่คุณชอบอันนี้ไม่ดิบอันนี้เขานึ่งมาแล้วมันสุกมาแล้ว
ฮะ
เอาไปอุ่นอีกรอบเอาไปเวฟก็ได้อะไรก็ได้แต่ เอามีดมาตัดให้ป้าลงไป นะคะ วันผลิตวันที่สิบห้านะคะสิบห้าผลิตเมื่อวานนะคะนี่คือการผลิตเมื่อวาน เดี๋ยวพี่จะกินปลาส้มฟักให้ดูนี่พี่ซื้อนะโอเค พี่แจ็คจะกินให้ดูนะคะ
ทำไมอร่อยเราไม่เอามาขาย
มาดูนะบอลนะนี่ อือหือ
ฟังจากเสียงน่าจะอร่อย อร่อย
ไปถึงบ้านแล้วนะ คาดว่าถ้าส่งไปรษณีย์อันละหกสิบบาท เบิร์ดลองให้ดูนะ ไม่อืม
ปลาส้มฟักหกสิบบาทหนึ่งแพ็คนี้นะครับ ส่วนปลาส้มตะเพียนนะครับหนึ่งแพ็คสองร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งกิโลนะครับอืมนี่
อืม อืมอืม
ตัวปลามันอร่อย
อร่อย โอ้ยอร่อยอ่ะ โอ้ย อืม ปากเคี้ยวไม่ทัน อันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย สองร้อยห้าสิบโอ้โห ของดี หิวข้าว มา อืม อร่อยอ่ะ จะเล่าให้ฟัง มีไม่เยอะนะเบิร์ตนะ
ใช่ครับ
ประมาณห้าวัน รอบนี้มาไม่ถึงห้าสิบ
ประมาณนั้นครับไม่ถึงไม่ถึงห้าสิบ อย่างละไม่ถึงห้าสิบ
อย่างละไม่ถึง
คะ ลูกค้ามาแล้วคุณควินให้จัดเลยไหม
อะไรนะ
ลูกค้ามาแล้วคุณควิน
อ๋อคุณควิน
จัดเลยไหมครับ
ให้คุณควินนั่งรอสักสามนาทีค่อยสระ
มาบ่ายหนึ่งกว่า
ป้าพูดถูกไหม ว่าป้ารีบ
เมื่อวานได้ยินเขาบอกว่าเขาจะมาบ่าย
อืม อืม ฝากนะ